สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับไปดู <laughs> ฟิลจ็อบแอบไปแต่งรถอีกแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับ
แต่งรถอะไร
เลิกเรียนแล้วแอบเอารถไปแต่งอีกแล้วนะครับผม เอามาดู
รีวิวรีวิวรีวิว
เอาไหนเอา ดูดิไปแต่งอะไรมา
รีวิวครับวันนี้
หันหัวบางนี้หันหัวบางนี้
รีวิวครับรีวิวรีวิว
นี่ครับ เลิกเรียนแล้วเอารถไปแต่งอีกแล้วนะครับผม หันหน้ามาทางนี้ โอ้ เดี๋ยวดูนะครับว่าฟิลจ็อบเอารถไปแต่งอะไรมาวันนี้ HONDA Giorno คันเดิม
Giorno
Giorno เหรออ๋อ HONDA Giorno ไหนดูดิแต่งอะไรมา
แน่
แต่งอะไรแต่งอะไรไหน
แต่งไฟมาครับไฟหรี่ไฟหรี่
แต่งไฟ
ไฟหรี่เลี้ยว
โอ้นี่นะครับผม ไฟหรี่สีฟ้านะครับ นี่
ไฟหรี่สีฟ้าไฟหรี่เลี้ยวครับผม
ไฟหรี่เลี้ยว
นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผม
เปิดดิ อ๋อ นี่ไฟเป็นไฟหรี่นะครับ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ทำไฟหรี่เลี้ยวแล้วก็ทำไฟพาหมาดด้วยครับผมไฟพาหมาด
มีไฟผ่าหมากด้วยอ๋อ
ใช่
เฟี้ยวครับ
สองตัวนี้ก็เปลี่ยนมาก็ราคา500 บาทนะครับผม
500 บาทโอ
500 บาทค้รับไม่แพงครับ
500เสียเงินเพิ่มอีกแล้วนะครับผม
500ได้2 ตัวเลยครับผมแต่ว่าไม่ได้หลีหลังนะครับผม
ได้แค่หลีหน้าแน่ๆเขาใส่สวิตช์มาให้ปะ นี่เหรอสวิตช์นี่เหรอ
นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่สวิตช์ไฟหรี่ครับนี่
อ๋อ ตัวนี้ติดเพิ่มมานะตอนแรกมันจะเป็นที่
ใช่
โล่งๆเปล่าๆใช่ไหม อ๋อนี่ไฟก็จะ
นี่ครับได้ไฟหรี่นะครับผม
กระพริบ
ลองดูไฟด้านหลังดูครับดูไฟด้านหลัง
อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นไฟผ่าหมากนะครับผม
ใช่ครับผม
โอ้
เฟี้ยวเลยครับเอาไว้เป็นไฟฉุกเฉินอะไรเวลาใช้ในยามสำคัญนะครับผม
เดี๋ยว นี่
ค่อยๆเก็บไปครับค่อยๆเก็บทีละชิ้นครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับถ้ากลับมาเป็นปกติ
ไหนเราเป็นไฟหรี่ดินี่ไฟหรี่ใช่ไหม
ใช่ครับผมไฟหรี่จะติดตลอดครับผม
ไฟหรี่ตาสวยนะเนี่ย
ไฟหรี่จะติดตลอด ใช่ครับ
ตาสวยครับผม
สวยเลยสวยเลย
โอเค
เดี๋ยวถ้าล้างสักหน่อยก็สวยแล้วครับ
สวยงามครับผม
ครับ
สวยงามครับสวยงาม
ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ บายครับ
โอเควันนี้ฟิลจ็อบไปแต่งเพิ่มนะครับผมมาอัปเดตให้ดูนะครับผม นี่ครับฟิลจ็อบไปแต่งรถมาแต่สีหน้าคุณแม่นี่ ไม่โอเคนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ